กัปตันทัพปืนผู้พร้อมอยู่เป็นตำนานมาร์ตินโอเดการ์ดสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six Premier League ครับแหมต้องบอกว่าฤดูกาลนี้แม่ทัพจอมทัพกัปตันทีมซ้ายธรรมชาติคนนี้ครับอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดฟอร์มสุดยอดสุดปังจริงๆนะครับอายุอานามเนี่ยอยู่ในวัยที่ดีมากๆครับ24 ปีเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่านี่คือเพชรเม็ดงามหมายเลข8ของอาร์เซนอลที่ฟอร์มสุดโดดเด่นเป็นอย่างมากครับตอนนี้เนี่ยถูกขึ้นไปเทียบกับเควินเดอบรอยของแมนซิตี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพอฤดูกาลนี้โอเดการ์ดฟอร์มโดดเด่นเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับ27 นัดทำไป 10 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ไม่ธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์เกมการลากเลื้อยเทคนิคการเอาตัวรอดในพื้นที่แคบการแกะ pressing โอ้โหโอเดการ์ดมีเพราะความเป็นผู้นำเทคนิคก็ยอดเยี่ยมเรียกได้ว่านี่คือเพชรเม็ดงามที่อาร์เซนอลนั้นตัดสินใจดึงกลับมาได้เป็นอย่างดีครับอย่างที่ทราบกันนี้นะครับโอเดการ์ดเนี่ยเคยถูกอาร์เซนอลยืมมาครับในช่วงของมกราคม 2021 นะครับยืมมาจากมาดริดจ่ายค่ายืมไป 2 ล้านยูโรครับแล้วก็หลังจากนั้นมาครับอาร์เซนอลเนี่ยก็ปล่อยคืนไปที่เรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ใช้เวลาราวๆสัก 2 เดือนครับเจรจาแล้วก็ซื้อกลับมาในราคา 35 ล้านยูโรครับก็เรียกว่ามาดริดนั้นก็รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้กำไรแล้วเลยครับเพราะว่าตอนที่ซื้อมาจากสตอมกอสเซตเนี่ยเพียงแค่ 2.8 ล้านยูโรเท่านั้นนะครับแล้วก็มีการปล่อยให้กับโซซิดัดยืมตัวไปก็ได้เงินมาปล่อยให้อาร์เซนอลยืมตัวไปก็ได้เงินมาค่าหนุ่มค่าเหนื่อยก็ไม่ต้องจ่ายอะไรนะครับนักเตะก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับพวกฮีเรนวีนวิเทสอาลเนมโซซิดัดแล้วก็ไปอยู่กับอาร์เซนอลสุดท้ายครับอาร์เซนอลของอาร์เตต้าเนี่ยก็มองว่าโอเดการ์ดนี่แหละคือนักเตะคนสำคัญของทีมและพอดึงมาในราคา 35 ล้านยูโรนั่นเป็นเม็ดเงินที่โคตรคุ้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักเตะสายธรรมชาติคนนี้นะครับซึ่งสัญญาของโอเดการ์ดเนี่ยก็ถึงปี 2025 แต่ว่าล่าสุดนั่นเองนะครับผมทางสตีฟเคครับก็รายงานว่าอาร์เซนอลต้องการขยายสัญญากับโอเดการ์ดไปเพิ่มถึงปี 2030 เลยทีเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าคือสัญญาถึงปี 2025 เนี่ยอาร์เซนอลก็เกรงว่าฟอร์มของโอเดการ์ดแบบนี้จะมีแบบหลากหลายทีมเนี่ยดึงโอเดการ์ดคนนั้นไปร่วมทัพหรืออะไรอย่างไรหรือเปล่านะครับแต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ครับคือฟอร์มที่ดีแบบนี้ โอ้โหทำให้ต่อสัญญาเพิ่มไปอีกถึงปี 2030 อะถ้าใครมาซื้อบอกเลยนะครับว่ามีราคา100 ล้านอัพอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวนะครับผมคิดเห็นอย่างไรกับการต่อสัญญากันแบบนี้ยาวๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับทีนี้ครับมาดูผลงานของโอเดการ์ดในฤดูกาลนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับโอเดการ์ดครับ35 นัดอย่างที่บอกไปครับ10 ประตู 7 แอสซิสต์นั่นเองนะครับผมโอเคแหละว่าในเกมยูโรปาลีกเองเนี่ยทางด้านของโอเดการ์ดจะไม่มีผลงานเลยนะครับไม่มียิงไม่มีแอสซิสต์เลยครับแต่ถ้าพูดถึงในเกมพรีเมียร์ลีกครับนี่คือกัปตันทีมที่โอ้โห เรียกได้ว่าพาทีมนั้นเก็บชัยชนะแบบรัวๆนะครับเขาเนี่ยสามารถทำ2ประตูในการชนะบอร์นมัธไป 3-0 ทำ1ประตูครับช่วยทีมเนี่ยเอาชนะฟูแล่มไปได้ 2-1 ทำ1ประตูในการช่วยให้ชนะฟอเรสต์ไปได้ 1-0 ครับแต่ก็มีแอสซิสต์นะครับในการที่ช่วยทีมนั้นชนะลิเวอร์พูลไปได้ 3-2 ก็จัดไป1แอสซิสต์ในการที่เฉือนชนะลีดส์ไป 1-0 แกก็จัดแอสซิสต์นะครับเกมเจอกับวูฟครับเหมาคนเดียว2ประตูช่วยทีมชนะวูฟไปได้ 2-0 เกมเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยก็จัดไป2แอสซิสต์นะครับช่วยทีมชนะไปได้ 3-1 เกมเจอกับไบรตันนะครับบุกไปชนะได้ถึง 4-2 จัดไป1แอสซิสต์แล้วก็1ประตูครับเกมเจอกับสเปอร์ในลอนดอนดาร์บี้แมตช์นั้นจัดไป1ประตูครับเกมเจอกับแมนยูจัดไป1แอสซิสต์ครับช่วยทีมชนะไปได้ 3-2 เกมเจอกับวิลล่าจัดไป1แอสซิสต์เกมเจอกับเอเวอร์ตันจัดไป1ประตูเกมเจอกับฟูลแลมจัดไป1ประตูนะครับแม้ว่าเกมเจอกับคริสตัลพาเลซเขาคนนี้จะไม่ได้มีสกอร์ในเกมนั้นแต่ก็เป็นส่วนสำคัญภายในทีมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าการมีโอเดการ์ดภายในทีมเนี่ยทำให้ทั้งเพื่อนร่วมทีมเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหแค่วิ่งทำทางโอเดการ์ดก็พร้อมที่จะแทงแล้วก็การจ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวการแกะ pressing นั้นโอเดการ์ดทำได้เป็นอย่างดีเรียกว่า35ล้านยูโรที่อาร์เซนอลนั้นพร้อมจ่ายไปมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากครับคิดเห็นอย่างไรครับกับผลงานของโอเดการ์ดกับกัปตันมาร์ตินคนนี้หมายเลข8คนนี้ครับคอมเมนต์มาได้และคิดว่าสัญญาที่เพิ่มไปต่อถึงปี 2030 เนี่ยสมควรไหมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเพราะผมบอกเลยนะครับถ้าฟอร์มแบบนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมาดริดเนี่ยจะกลับมาไล่ล่าต่ออีกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ